สวัสดีครับ วันนี้มากับการผ่าเด็ก
มีโรคร้ายไหมครับ ไม่มีครับโรคร้ายมีแต่ตัว
เมื่อกี้เอ็กโคอ่ะ
อ๋อเสียงเอ็กโคเสียงเอ็กโค
เสริมนะครับ
เอ็กโค
ตัวหลักไม่มีนะครับ
เนี่ย
อันนี้มันเป็น deck อะไรครับพี่ต้า
ตัวหลัก
เทพไฟฟ้าครับ
ที่เหลืออะไรเกลี้ยงมันเด็กเก่า
เทพไฟฟ้ามหา
เอ๊ะเหมือนไม่มีเสริมแต่ว่ามันมีเสริมนะครับเนี่ย
NWS อะ
เสริมจากอะไร
นี่ไง
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนี่นิวซ่านะ NWS
นี่ไง ND ภาคใหม่นะครับ
นิวซ่า523 สวัสดีครับ
เขาบอกว่าภาคใหม่เนี่ย ND นี้เขาจะมีการ์ด Re:b มาให้
เป็น Exclusive เฉพาะประเทศไทยด้วย
โอ้โห exclusive แปลว่า
สวัสดีครับ
exclusive เนี่ย
Exclusive คือแบบก็ Exclusive มันมีภาษาไทยไหมคำว่า
โอเค
Exclusive
ไอบอลมึงจะถามมึงนัดเขาก่อน
โอเค
ก็คือแบบไม่มีที่อื่นแต่มีที่นี่
โอเค ก็คือมีแค่ประเทศไทยเท่านั้นเซิร์ฟไทย
ใช่เพราะไทยทำเองเลยด้วย
โอเคมีเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะครับ
ใช่
ไปจับจองกันได้
โอลี่โอลี่ว่ะใช้คำว่าโอลี่ได้ไหม
ได้ครับได้
แล้วก็ใครอยากจับจองนะครับตอนนี้เรามีไลฟ์กันด้วยนี่
ไม่ แล้วเทพไฟฟ้าอยู่กล่องไหนเนี่ย
นะ เทพไฟฟ้าอ๋ออยู่กล่องนี้อยู่กล่องนี้
อยู่ขีดหนึ่ง
อยู่คิดหนึ่งเดี๋ยวอะไร Re:b มาเราจะให้ดูกันใช่
พี่ไลฟ์วันไหนบ้างครับ พี่ไลฟ์ทุกวันเลยครับ
เดี๋ยวใครอยากจับจอง
วันละสองเวลาเที่ยง
ในไลฟ์เรามีลด 50%
รอบหนึ่งแล้วก็2 ทุ่มรอบหนึ่ง
อ๋อนี่กำลังไลฟ์เลย
สูงสุด ใช่กำลังไลฟ์เลยนี่โอ้โห
วันนี้นะครับลด 150พรุ่งนี้ก็ลด150นะครับ
ลดสูงสุด งาน วันนี้ลด50พรุ่งนี้ลด150
วันอาทิตย์ลดสูงสุด200นะครับ
โอ้ยวันอาทิตย์ลด200เลย
วันอาทิตย์ ใช่ใช่ใช่
ต้องวันอาทิตย์ลด200นะครับ
ไปดูไลฟ์เก็บโค้ดอ่ะเรามาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง
แล้วก็แฟกกับบัดดี้ครับตัวนี้
แฟก บัดดี้
ใช่แล้วแล้วอันนี้
บัดดี้เอ๊ะ
main deck เอ๊ะ
มาดูก่อนเอ๊ะ
ทำไมใช้ร่างเก่ากันนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันว่าใช้ร่าง
อันเนี้ย เดี๋ยวค่อยบอกอ่ะใส่
อันนี้เป็นร่างเก่านะร่างแรกเลย
ครับมาเรามา
โอเค
ขี้เอ้ยกระจายกันดู
กระจายกัน
นิวซ่าบอกว่าผมเพิ่งได้รับ
คลี่
มาเลยจ้ะ
จากร้านพี่วันนี้เลยครับส่งไวมาก
ตอนนี้ก่อนเลยครับ
ฟรุป
เอาเหรอ
ก็คือตัวเก่าแหละอามาตัวเก่า
สั่งมาเมื่อไหร่เนี่ย พี่ไม่รู้กัน
เดี๋ยวนะ อ่านยากนิดนึง
เทพไฟฟ้าแห่งแสงอามาเทรุสึครับผม
8Y บอกทัน
จ่าย2 gauge นะครับเป็น skill counter มีให้เลือก 2เทคแล้วก็เทคนี้ใช้เทละครั้ง
กับโค้ดใช่ไหม เฮ้ยวันนี้โค้ดหมดช้ามากเมื่อกลางวันหมดก็หมดช้านะ
ไม่ติดชื่อ skill นะก็คือมี2 ตัวใช้ได้ 2รอบ
หรือมัน
อ๋อ
เทคแรกคือชาร์จ 1 gauge ครับผมแล้วก็คนนี้จะบวก
รีเร็วขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยวมา
power
พี่กดโค้ดไว้ด้านหน้านะ
8,000 แล้วก็จะได้ double attack อีก
ครับ
skill ก็คือ heal ละ2แล้วก็จั่ว1แล้วคนนี้จะได้ defense บวก4,000ก็เอามาใช้เทคล่างแล้วเอามาฟาร์ม
เสียงมันจะตีกันเล็กน้อยนะครับ
ใส่กี่ใบครับ
ในงานวัดขายลูกนิมิตนะครับ
ใส่ไป4เลยใบนี้เพราะเราเป็น buddy ของเรา
ก็ลูกนิมิตกับ
เป็นบัดดี้ของเรา
นี่
ขายเฉาก๊วยครับลูกนิมิตครับกลมครับพูดไปว่าเฉาก๊วยเฉาก๊วยก็กลมนะ
ลายเซ็น 4นะครับ หลุดกรอบไปนะ
จากชิน
ครับ
UB01 02-3
หลุดกรอบหรือเปล่า
ลูกเอาไหม
สั่งไปวันที่
ลงมาหน่อยหนึ่ง
ขยับลงมาหน่อย
10ถ้าสั่งกลางคืนก็ถือว่า
นี่ลองแนวใหม่ดึง
โอเคนะ
ไม่ชักไม่เร็วนะครับ
จากเด็กเลยอ้าว
ต้องดูจังหวัดด้วยนะ
โกเรียว
ปกติอะถ้าเกิดไม่ใช่10 เดือน
โกเรียว ใบนี้เป็น my turn ด้วยใช่ไหม
10สั่งวันนี้ไม่เกิน4 โมงเย็น 3 โมงเย็นแล้วพี่
เอ๊ะไฟเทอร์ในฟอย
ใช่
แต่ว่าอันนี้รู้สึก
ส่งเลยครับ
อันนี้
ถ้าไม่ไกลพรุ่ง
ยังในกล่อง
ใช่ครับผม
นี้จะถึงเลยครับ
ไม่ฟอยอ่ะมาดูก่อนแล้วกัน
เอ้ยส่วนไฟฟ้าผู้พิทักษ์โกเรียวนะครับผม
พี่จะส่งเร็วมากครับตอนนี้
คนนี้จะขอได้ turn ละครั้งแล้วก็เวลาคนนี้ลงสนามเปิด
ส่งช้าเพราะว่า
top 3 อยู่ที่มือหนึ่งที่เหลือลง drop
มีร้านแล้วก็มีคนสั่งเข้ามาเยอะเจอ 10เดือน 10เข้ามาเถอะ
ก็คือไดริวเบิร์ด
ใส่2ใบ
ใช่แล้ว
โกะเรียว2ใบ
อุ้ยแล้วใบนี้นี่มันอะไรกันนะ
เดี๋ยวนะ
มันคืออะไร
ขอส่องก่อน ส่องกันว่าเอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับใบนี้ผมขอเก็บไว้เป็นความลับ
โอ้โหครับ
เดี๋ยวผมใบให้แล้วกันว่ามันเป็นไซส์2ตัวนี้ เป็นใบที่ไว้แก้อะไรสักอย่าง
ผมจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs> คุณก็รู้แล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้
เสียงมันเข้าแล้วดูแม่งเลยไปสองตัวนี้
ต่อไปครับ
หลายที่ไม่ต้องโผล่หน้าแล้ว
นี่
ใส่กี่ตัวเนี่ย
ชิเดนใส่4อยู่แล้วอันนี้
อันนี้คนละอาร์ตกัน
ผมลืมบอกว่าอันนี้เป็นเทพไฟฟ้าแบบนินจา
อ๋อ
เอาใส่ตอนกลางคืนพี่จะส่ง11ใช่ไหม
เป็นสายลำ
ชีเดนมา
โอเค
ชีเดนครับมี
มัน
skill ชื่อ Cyber Analysis ไม่ต้องไปอ่านมันหรอกเพราะว่ามันไม่ติดชื่อ skill อยู่แล้ว
มาดูกันดีกว่าทำอะไรได้
ทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบบนมือจ่ายสามจ่ายหนึ่ง gauge ครับจั่วสองแล้วก็ความสามารถในใช้ทีละครั้งไม่ติดชื่อ skill นะ
พี่ เขากำลังทำ
อ่า
แต่มีชื่อ skill มาใส่ไว้ให้เท่ๆเฉย
ไปแอบดูมัน กำลังทำคลิปอยู่ครับ
โอเค
<laughs> มีสองตัวก็ใช้ได้สองตัวมีสามตัวใช้ได้สามตัว
ปกติพี่ต้องไปทำไงแต่ว่า พี่ไลฟ์
โอเค
loop ได้
นี่
ชีเดน
คือกล้องตัว
ชีเดนใส่ไปสี่ตัว
กลางมีใบ
ใช่ครับผม
สองอาร์สองอาร์เดี๋ยวให้ดูอันนี้
อ๋อแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าใบนี้คืออะไรจริงๆไปใส่โกเรียวเป็นสามก็ได้
เดี๋ยวพี่จะอัพให้นะครับ
อ๋อโอเคมีทางเลือก
เดี๋ยววันนี้จะอัพให้พี่ก่อน
ใช่ใช่ผมแค่เอามาแก้ deck บาง deck
วันนี้จะอัพเล่น
ตัวต่อไปดึงมา
บัดดี้
ตัวนี้ต้องยับสี่อยู่แล้ว
NTD ก่อน
โอ้
ตัวเจ๋งเลยตัวนี้ประจำ deck นี้
bfn-td01
ตัวเจ๋ง
วันนี้
ใช่ครับผมโอโทระครับ
พี่ก้ากับเตเล่นกันวันนี้เปลี่ยนคนแล้ว
เวลาลงสนามครับเห็นเทพไฟฟ้าใบอื่นชาร์จจั่ว
เพราะว่าพี่บอลเล่นกับพี่ยูพี่บอลโดนเคี้ยว
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
น้องเสือ
ใช่
โทระนี่แปลว่าเสือ
เหรอ
นี่ภาษาญี่ปุ่นก็รู้นะครับรู้แค่นี้
โทระ แล้วแมวครับแมว
แมวเนโกะ
คุณนีโอถามว่าพี่ส่งบริษัท
แล้วเต่า
เต่าคาเมะ
อะไรครับเห็นข่าวส่งฝันนี้
เฮ้ย งู
เดี๋ยว
นะครับ
เฮบิ
เฮ้ย
คือขนส่งเนี่ยพี่เลือก
โอ้เก่งจังเลย
ชักเยอะชักเยอะ
ไม่ได้
ไม่เอาเดี๋ยวผิดเลย
พี่เลือกไม่ได้ขอ
มากกว่านี้เดี๋ยวผิดแล้ว
พอแล้ว ว่านี่ของใหม่เรามาแล้ว
อ่า แต่ดูสัญลักษณ์นี่สัญลักษณ์นี่
กระดิ่งคังมูระแห่งการบูชา กระดิ่ง
รีบี
ขนส่งเนี่ยพี่เลือกไม่ได้คนที่เลือกคือลูกค้านะครับ
คังมูระแห่งการบูชาเดโอบัดดี้
มี EMS กับ Standard
คนนี้บนสนามแล้ว item ที่มีคนนี้ใน
ถ้า Standard เนี่ย Shopee จะเป็นคนเลือก
soul ยังไม่ถูกทำลายนะครับแล้วก็ ถ้าการนี้อยู่ใน soul item ของเรานะครับจะไม่ถูกถอดโซ่
แฟลชกับ
แล้วก็
อืม
JT แต่วันเนี้ย
item ไม่ถูกดึงกลับขึ้นมือด้วยผลของการ์ดคู่แข่งด้วย
ลูกค้าพี่ไม่มีแฟลชเลยเพราะว่า Shopee ก็ตัดแฟลชออกไปเฉยเลย
แล้วก็เมื่อจบ turn แต่ละฝ่ายครับสวมใส่การ์ดใบนี้จาก soul item ของเราแล้วก็นำการ์ดที่สวมใส่ก่อนหน้านี้กลับขึ้นมือ
วันนี้ไม่มีแฟลชเลย แล้วก็ถ้าจะให้ชัวร์นะพี่ว่านะเลือก
ปี
ให้นึกภาพแบบ equipment change ก็คือดึงกลับขึ้นมือได้ทัน
ขนส่งเป็น EMS ก่อนจ่ายเงินจะมีเลือกขนส่งใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มี skill counter
เรื่อง EMS ปลอดภัยที่สุด
ตรงนี้ทีเด็ดของเขาติด ability name per turn ก็คือชื่อติดชื่อ
EMS ไม่เคยทิ้
skill ต่อ turn
งฐานเลยจริง
กระดิ่งคาระแห่งการบูชาผมถ้าเราสวม
ผมมันกับเพื่อนซื้อทีนึงตอนคิดเป็นสี่กล่อง
การ์ด ไปนี้เป็น item อยู่นะครับ เอาเทพไฟฟ้าไซส์3 หนึ่งใบจากมือเนี่ยวางทับคนนี้
ผมมาแล้วก้อนเวิลด์ ทุกใบ
แล้วก็
ผมคุ้มไหม
การ์ดที่วางทับเนี่ยจะนับว่าเป็น item จนกว่าจะออกจากสนาม
ก็แล้วแต่ไม่มีใครคุ้มไม่คุ้มก็เพื่อนกันหารกันนะ
เก่งเก่งเก่งมากเลย
เก่งเก่งดีครับ
มันอยู่ที่หลังกล่อง
ทำไมใส่ไม่เยอะ
<laughs> คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่หลังกล่องนะเนี่ย
deck นี้มันลำหาง่ายอยู่แล้ว
เฮ้ย
ใช่ครับผมแล้วมันมีการ์ดคงการ์ดขุดอะไรพวกนี้
ขนส่งหลังกล่องใครได้ไป
เดี๋ยวมาดูกันว่า
เยอะแยะ
ชินวิธีลงคุณเรียกอะไร
เราเจอไหม
เดี๋ยวมาเล่นให้ดู
ครับอย่าเลย
ตัวต่อไปโอฟอยซะด้วยเพราะมีแต่ฟอยหรือเปล่า
ใบนี้จากชิน BT07 ใช่ไหมชิน
ชินวิธีสุดอยู่เบอร์138นะครับ
คังระเจ้าหญิงบุปผาเรืองระบำครับผมไล่ได้ในระหว่าง turn คู่แข่งนะย้ำตรงนี้
138 ถึง 142 วิวขอน้ำกินหน่อยดิวิว
มี skill counter ครับมีหนึ่งอย่างให้เลือกใช้จาก 2 skill ไม่ติดวาง per turn นะใบนี้
คอแห้งคอแห้งผม
skill แรกครับสวมใส่ item เทพไฟฟ้าจากกองหรือว่าจากใน drop ของเราไม่เกินหนึ่งใบครับผมถ้าขาดจากกองเนี่ยสับกอง
แม่ช่องยงขอน้ำกินที
แล้วก็ใน turn นี้เนี่ยความเสียหายครั้งต่อไปที่เราได้รับเนี่ยจะลดลงเป็นศูนย์
ไอวิว ขอน้ำกินหน่อย มันใส่หูฟังแล้วมันแพ็
จาก
อืม
คของเจ
ทุกสิ่งนะ
จากทุกสิ่งเลยเหรอ
สเคล มันไม่สนโลกภายนอกเลยเหรอ
อย่างเช่นเขาปาไม่ตายมา Vanity Zero Blazer ของ Lost World ยิง
หยิบ น้ำให้พี่กินหน่อย
อ่า
10เราปาไปนี้เป็นศูนย์
กริบเลยนะน่ะ
กริบ
ใส่ไปสามใบ
<laughs> กริบ
เรียกว่ากริบ ตัวต่อไปเอ้ยน้อง
เปิดกล้องหลังนี่พวกมาหลายคลิปดิพี่อยู่เดินผ่านมาแล้วแล้วก็วันนี้พี่ให้ป้าแก่กันมาเก็บของแล้ว
วิชาอุ้งงานครับอันนี้
จริงๆไม่ใช่ป้าแก่พี่สาวพี่เองแหละ
เวสเซตอ่ะผมไม่บอกเทคอื่นแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วมาใช้เทคนี้
เป็นพี่สาวพี่เอง เป็น
ทิ้งวิชา
อ๋อ
พนักงานเสริมนะวันนี้ตอนนี้แพ็คไม่ทันเขาก็มาแพ็คนะครับ
นินจาหนึ่งใบจมมือจานเกตจอสอง แล้วก็ใบนี้เซตได้ใบเดียว
ตอนนี้เป็นคนนับซองนับผิดนับถูกก็อยู่ที่เขานะครับ
ลงสนาม ก็เอามาฟาร์มเอามาฟาร์ม
ใครได้ขาดเลยบอก
สามใบ
ฟาร์มฟาร์มใช่
ได้นะครับเกินไม่ต้องบอก
skill มันจะเหมือนชิเดน
อยู่ ชินบีที 02-1
นี่เลยคนนี้เป็นคนนับว่าตอนนั้นพี่มอบหน้าที่คนนี้แล้ว
ไฟฟ้าอยู่-1
ให้ป้าเป็นคนนับ
ส่วนฟอยล์นี่ไปได้มาจากไหน
งานแข่งครับ
อ๋อ
ไม่ใช่งานแข่งที่ไหนงานแข่งร้าน
น้องๆที่ได้ขาดไปนะครับ อย่าว่าพี่นะครับต้องว่าพี่สาวพี่นะครับ
อืม ตัวนี้สี่เอ้ยตัวอะไร
แต่ใครได้เกินมันก็โชคดีไปครับ
ลมกรดลมกรด
อืม
วิชาวายุรวมกฎทำลายล้างนะครับ skill แรกครับเอา monster นินจาจากช่องดรอปเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือ
แต่พี่บอกแล้วว่า ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่ต้องนับใหม่หรอกถ้า
skill สองครับเวลาถูกทิ้งจากมือโดยความสามารถการครับชาร์จจั่ว
ไม่แน่ใจว่ามันขาดไปนึงก็ใส่ลงไปเลย
จำได้ว่าหายากนะตัวนี้
เสียเวลานะ
ต้องกด
ก็ใบนี้เนี่ยเอามาเล่นกับชิเดนกับไอวิชาอู้
ส่วนใหญ่จะเกิน
นะ
งานเมื่อกี้ก็คือมาจั่วเป็นตัว
ขาดทุนดีกว่าอย่างนี้
อืม
ช่วยจั่วคืนได้
ต่อไปเอ้ย น้องตัวนี้อีกแล้ว
ใช่
นก
ใบนี้เก่ง
ใส่มาสามตัวนี้
วิชานินจา
วันนี้ได้รับของแล้วไวมากเพิ่งสั่งซื้อวันอังคารเอง
โคโนฮะงาคุเระครับผม skill แรกครับ
เอ๊ะชื่อ
เฮ้ยจริงๆมันช้า
เดี๋ยวนะชื่อคุ้นๆ เหมือนมาจากเรื่องนารูโตะ
ปกติเร็วกว่านี้นะครับ
ใช่ครับ skill แรกนะครับเป็นเคาน์เตอร์ปาปุ๊บ heal 3 life เลยฟรีๆอีก
ปกติสั่งวันนี้นะได้พรุ่งนี้นะถ้าไม่ไกล
skill คือพอเราถูกทิ้งจากมือ heal 1จั่ว1
ถ้าแบบว่าขนส่งไม่เกเรนะถ้าอยู่
เอามันเล่นได้ทั้งสองเทคเลยไปเนี่ย
โอ
กาญจนบุรีกรุงเทพปริมณฑล
อ๋อ้แล้วก็ใบเมื่อกี้ หยิบชีเดนขึ้นมือได้ด้วย จากในดอก
นี่เหรอ
ใช่ลมกด
อ๋อใส่ไปสาม
เพชรบุรี ระยองอะไรพวกนี้วันเดียวถึงถ้าไม่มีเหตุการณ์10 ต่อ 10หรือไลฟ์อะไรเนี้ย
ตรงนี้ตรงกลางเราจะทำไงเขาดี
ถ้าไกลหน่อยก็2 วัน
ขออนุญาตย้าย
สติเดลิฟูเข้าร้านหรือยังครับ ยังครับแต่คนซื้อไป
ส่วนที่สามไง
ใส่ 3 ตอนแรกใส่4แล้วลี่บ
แล้วพ ไม่นึกว่ามันจะมาช้าแบบนี้พี่ต้องขอโทษด้วยจริงๆต้องมาตั้งแต่วันพุธแล้วนะ
คังุระต้อนรับเทพไฟฟ้านะครับไล่ได้ถ้ามีเทพไฟฟ้าบนสนามจากนี้ด้วยครับ ชาร์จ3เปิดเกตดูหยิบ1ใบขึ้นมือใช้ได้ละ
ต้องส่ง พี่ต้องได้วันพุธแล้วที่วันศุกร์ยังไม่มาเลย
อืม
เมื่อวานพี่ทักไปบอกว่ากำลังส่งครับโอ้โห
จากชุดไหนนะ ชิน UB02
สงสัยจะลืมแล้วบอกกำลังส่งถ้าไม่ทักไปแม่งไม่ส่งแล้ววันนี้เช็คขนส่งไป
ชุดแรกเลย เอามา
แม่งยังมาไม่ถึงเพชรบุรีเลยโอ้โห
หาลอส อุ้ย spoil แล้วมีลอส
ยังอยู่ทับอยู่เลยพรุ่งนี้น่าจะได้ครับพี่ขอโทษจริงครับ
อ้าว อ่ะมาตัวนี้สาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้
ชุดพิธีกรรมอธิษฐานพืชผลครับได้ถ้ามีเทพไฟฟ้าบนสนามจากลิเกตจัว 2ครับ
ลงขโมยลุยหลังผีเล่ม4หน่อยได้ไหมครับออเดอร์ว่าวิวหรือเป็น pre-order
แล้วถ้า ไอเทมเทพไฟฟ้าบนสนามเรามี soul เนี่ยจะได้จั่วอีกหนึ่งด้วยเป็นจั่ว3
ขโมยหลัง
เทคคุ้นๆกันไหมเทคประมาณเนี้ย
เดี๋ยวลงให้ครับขโมยหลัง
เปิด
เดี๋ยวเอาฟอยล์ไว้ข้าง
ผีลุย
เกต
หน้า
ผีนะเล่ม4 รอแป๊บนึง
คุณฟัง
เทคเปิดเกตจั่ว3เล่นกับไอเทมอะไรพวกเนี้ยเทคคุ้นๆไหมเหมือน deck ที่ชื่อแบบแล็กนาล็อกอะไรสักอย่างไหม
คุณ
แล็กมาก๊อป deck นี้ไปก๊อปไปหมดเลย นี่ครับ
เฮ้ยอย่ามาว่าแล็กพี่นะ
อะไรเนี่ย
โคตรเกลียดเลยแล็กสตรีนเนี่ย แม่ง
มาเลย
ผมชอบ
ทำลายทุกวงการเลยเนี่ย
เนี่ยคำนี้
การ์ดเนี่ยการ์ดแล็ก
แดดแรกเลยมารยาทไม่ผ่าน
ใช่ครับมารยาทไม่ผ่านนะ
เห็นว่าในงานจะออกอะไรได้ต้า
ครับ
ในงานคือออกแล็กอะไรอีกนะ
sniper ครับของแวนการ์ด
เอ อ
มารยาทไม่ผ่านครับบอกว่าเวลาคู่แข่งไล่เวทครับแล้วก็สามารถไล่ไปนี้ได้ถ้าเวลาคู่แข่งไล่เวทแล้วก็เรามี soul อยู่ในไอเทมเทพไฟฟ้าคือไล่เปล่าๆไม่ได้ต้องมีไอเทมเทพไฟฟ้าอยู่ ต้องมีเป็นไอเทมเทพไฟฟ้าที่มี
อ๋อ
soul ด้วยแต่สอง gauge ยกเลิกเวทคู่แข่งไล่ครับผมแล้วก็คู่แข่งไล่ใบนั้นชื่อนั้นนะซ้ำไม่ได้
เล่ม4นะครับ
เหมือนแรกเลย
<laughs> อะไรครับอะไรครับ
อยู่ในวิว
อันนี้มาก่อนเลยครับ
มี
เอามาก่อน
ขโมยลุยหลังไอ้ผีเนี่ยเล่ม
คู่มาก่อนการ
ใช่ครับ
3 นี่มันคาดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวขยับนิดนึง
ประเด็นคือของแรกเก่งกว่าด้วยของแรกมันตัดแบบฟรีๆได้
โอ้เล่ม 3 พี่นะ
ตัดเฉยๆได้
พี่วิวต้องคาดเริ่มเทิมเราปิดเป้าเลย
แบบไม่ต้องมีไอเทมมีโซอะไรนะ
อ้าวใบเดียว
เนี่ย เอสเคล
ไปก่อน
มาเดียวครับ
ครับ
วิชาเซียนกายวารีหวนคืนครับ
ถ้าไม่คาดจะลงไม่ได้ครับเอาละ
คอร์สคือทำลายมอนบนสนามเราหนึ่งใบเป็นเคาน์เตอร์ครับชั้นเกียรติคิวไลท์จั่วหนึ่ง
ขโมยนะครับ ตัวไหนตัวแรกว่าเบอร์1
ใบฟ้ามาเลย เอามาฟาร์ม
อ๋อ หนึ่งใบ
เอามาฟาร์ม
จากชุดไหนเนี่ย ทีนดีบี02อีกแล้ว ต่อไปนี่
ต่อไปครับคันช่องวาลินเคาน์เตอร์ชาร์จ3
398 399 400 ถึง 402 398 ถึง402ครับขโมย
gauge แล้วก็ใบนี้ไล่เธอละครับ จากชุด BT02
BT เลยนะ
ครับผม
ของภาคแรกเลยนะ
นิวไดกำลังจะมาแล้ว
เอ๊ะโอ้ได้นี่เขาเอาภาคของนิวไดมาใส่ได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อ
ขโมยลงให้แล้วนะครับลงไป4เล่มเลยไปดูเอา
ใคร ที่ หาการ์ดเก่าไม่ได้
เล่ม 4มัน pre-order นะครับ
เราการ์ดใหม่ออก
ใช่
แต่ skill อาจจะเปลี่ยนเปล่าเราไม่รู้
เล่ม 3นี่หน้าปกแม่ง
ใช่ครับผม skill อาจ
อันนี้
จำได้เลย
จะเปลี่ยนด้วย
แหละอันนี้ต้องไปลุ้นกัน
ลงไม่ได้แม่งต้องเอาอะไร
นะ
ร้านการ์ตูนพี่พงษ์คาดตัว
ต่อไป
โยมุสุบนะแห่งเสรีครับผม
เริ่มเลย เดี๋ยวลงไม่ได้
ไล่ใบนี้ได้พลังชีวิตเราถูกโจมตีนะครับเคาน์เตอร์ยกเลิกโจมตีแล้วก็ จากนั้นใน turn นี้คู่แข่งตี3ครั้งมากกว่าแล้วก็ใน soul ของเราเนี่ยมี
คุณชินเนสเตอร์บอกว่าผมนี่อยากได้กินเลยเผื่อได้อีกกล่อง
item เทพไฟฟ้าอยู่ ตัด phase
อืม
นะ
กล่องฟรี
สองใบ
ก็เป็นใบตัด phase
คืออะไรวะ
คิดว่าคงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นเลยจัดมา2
เขาว่าไง
โอเคต่อไป
deck เรามันเหนียวอยู่แล้ว
ใบเดียวอีกแล้ว
ใช่ครับผมเทพไฟฟ้าคืนถิ่นครับผมจันเกตครับมีคอร์ส
อยากได้เกินเลยเผื่อได้กล่องฟรีจ้ะ
เอา monster หรือ item เทพไฟฟ้าที่ชื่อการ์ดต่างกันรวมกันไม่เกิน2
นิวบอกขอยอรอออเดอร์เปลี่ยนขนส่งนะครับ
กลับขึ้นมือครับผม
โอ้
เอามาขุด
ใบเดียว
ขอยอรอคืออะไรวะ
อันนี้ได้ใบเดียวแน่นอนอยู่แล้ว
อุ้ย
ยกเลิกโอเคได้ครับ
อยากใส่สัก3 ได้ไหม
เกินไป
ยกเลิกมา
แกมบิด ยกมอนทั่วไปเรากลับขึ้นมือไล่ทีละครั้ง
เปลี่ยนเป็นไปรษณีย์เชื่อพี่ คือทุกค่ายเลยที่
ทีเด็ดของเด็กเนี่ยคือมันยกชีเดนได้ด้วยเอากลับมาใช้ใหม่
เอกชนทุกค่ายเลยนะ
อ๋อ
เขา
ยกชีเดนยกไอตัวน้องเสือมา
เคยทิ้งแบบนี้แหละ
ใบนี้ขาดไม่ได้ครับผม Future Card Buddyfight
โดนทุกค่ายมีไปรษณีย์ค่าย เดียวที่ไม่เคยโดนเพราะว่า
ฟอจกวดฟ
ไปรษณีย์ไปรับไม่สาย
เอามาใช้แค่เทค2 ก็คือมาหยิบบัดดี้แค่นั้นแหละ
ลองแก้คุณลอง
ใส่มาสองใบ
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ เราแค่ต้องการหยิบบัดดี้ครับ
คุณนีโอลองเปลี่ยนขนส่งนะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
มันมีการเปลี่ยนขนส่งได้หนึ่งครั้งนะครับ
มันคือใบเดียวกันนะกับใบต่อไป
ลองดูนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ยกเลิกเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่อนุมัติ
ให้ดูคู่กันเลย
ก็คือ Royalty ครับ
ให้
แล้วที
หรือไม่ก็ยกเลิกได้เลยครับถ้า
การแก้สถานการณ์ที่หลายๆคนรู้จักกันก็ต้องอ่านหรอก
ไม่ยกเลิกได้เลยก็ยกเลิกเลยไม่ต้องรออนุมัติ
จากนิวไลท์ใช่ไหม
โอเค ครับผมถือว่าเป็นใบเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่ครับมันคือใบเดียวกันนะ
มาวางซ้อน คนละอาร์ต
จนจบวัน
ชาม
แค่สอง
แล้ว
เซล
จนจบวันแล้ว3 วัน
จ่าย2 gauge นะครับ
ไม่มาผมขอ ผมอยู่กลาง
แล้วก็จ่าย2 life แต่ถ้าพลังชีวิตเรามี3หน่วยหรือน้อยกว่าเนี่ย
คุณชินเดเตอร์ครับ
จะไล่แบบไม่ต้องจ่ายคอร์สเลย
พี่บอกไปเมื่อกลางวันแล้วมันยังไม่มาครับ
จั่ว 2 ใบนี้ไล่เทละครั้ง
อืม
ไอของที่คุณสั่งเนี่ยมันเป็นของ
ลองสังเกตว่าส่วนใหญ่เป็นใบจั่ว
ไมเธอแล้วไมเธอมันยังไม่
โอ้โห
นี่
ส่งให้พี่แต่พี่รีบลงนะเพราะว่า
ขบวนสูตรซากุระโปรไฟล์จ่าย2 เลือดไล่ได้ถ้าคู่แข่งไล่เวทครับตัดเวท
มันมีโค้ดลด10 เดือน10 แล้วก็ โค้ดลด150ตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าพี่จะได้
ใส่ใบเดียว
ที่ใส่ใบเดียวเพราะว่า
11 12 34
มันโดน
เพราะลด
โดนให้ใส่
โดนใบเดียว
150ไง
ได้ใบเดียว
ใช่ก็เลยใส่ใบเดียว
พี่เลยลงไปก่อน
ต่อไป
คุณชินเดสเตอร์ครับของมันยังไม่มาครับ
ขบวนสูตรบุปผาสีชาติครับ จ่าย1 gauge แล้วก็
ก็ เคมัน
โม่ deck เรา2ใบ
จริงๆพี่ต้องได้ตั้งแต่วันพุธ
จั่ว1 แล้วถ้า drop เรามี10ใบมากกว่าได้จั่ว1
แต่นี่วันศุกร์พี่ยังไม่ได้เลยพี่ไปเช็คเนี่ย
ได้เธอละ เป็นใบจั่วเหมือนกัน
เมื่อวานมันบอกว่า
ขอว่าแยกวางทางนี้ก็ได้
กำลังส่งให้ค่ะเมื่อวานวันพฤหัสจริงๆต้องส่งตั้งแต่วันอังคาร
ต่อไป การ์ดสามัญประจำ deck ยุคนี้ครับพรเทพสุริยัน
แล้วถึงวันพุธ แล้วพอวันพฤหัสทักไปบอกกำลังส่งค่ะบ้าแล้ว
เคาน์เตอร์ครับเทคแรกก็คือพลังชีวิต
ถ้าพี่ส่งไปมันหลังถ้าพี่ส่งมันน่าจะลืมของพี่ครับ
จนจบในพลังชีวิตไม่รับความเสียหายจากความสามารถการ์ด
บินพี่ใหญ่ด้วยมันลืมได้ไงวะเนี่ย
เทค 2นะครับ เลือกการ์ดบนสนาม1ใบ
แล้วต้องถึงในวันศุกร์วันนี้ก็ไม่ถึงพี่หงุดหงิดมากเลย
จนจบในนี้การที่เลือกไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำออกจากสนามไม่ถูกนำกลับกอง
พี่จะแชทไปด่ามันมากเลย
แล้วก็ soul เนี่ยไม่ถูกถอดหรือนำกลับเข้ากองด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งด้วยความ
แชทไปก็ไม่มีประโยชน์ ด่ามันก็ไม่เจ็บ
อืม
สามารถนะ
พี่เลยโดนลูกค้าทักเลยเนี่ยโดนมาหลายคนแล้วพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ถ้าด้วยจากการ์ดเนี่ยโดน
โอเค
ใช่พวกแบบ
พรุ่งนี้ถ้าเกิดมาพี่จะส่งทันทีเลยครับ
ยังกี้ แล้วก็ ไป 2ใบสุดท้ายของ deck ครับ
คุณซาเลม ดินสวัสดีจ้า
ต้องใส่อยู่แล้ว deck นี้มันปิดเกมเองยากครับ
เลยเราใช้
ถ้าสั่งคืนนี้จะได้ ของวันศุกร์
Lost World
ยืมพลังของลอสเวิลมา
วันไหนครับ ต้องดูจังหวัดที่คุณอยู่นะครับ
อ่ะ
ถ้าพี่ส่งพรุ่งนี้
อ้าว
ต้องอ่านเหรอ
ฟังนะ
ใช่เลยไหมเลย
ถ้าสั่งคืนนี้แล้วพี่ส่งพรุ่งนี้
น่าจะรู้จักกันแล้ว
โอเค นี่ก็เป็น
ถ้า
ลิส
บัดดี้
อยู่จังหวัดไม่ไกล
ประมาณนี้
เอาไปอยู่กับทางนู้นเลย
จะถึงวันอาทิตย์
อยู่
ถ้าอยู่ไกลก็จะถึงวันจันทร์นะครับนี่กรณีแบบส่งไม่เร็วพี่แนะนำให้เรียก
จัดเรียงไม่สวยนะครับ
แล้วก็
ลองแนว
EMS
list
ใหม่
ไปรษณีย์ครับ
list ก็จะประมาณนี้ครับ
พี่แนะนำให้เรียกไปรษณีย์นะ
โอเคเดี๋ยว
ไปลองรำเหรอ
ลองรำไหม
ได้ครับเดี๋ยวลองรำให้ดูว่า
มาลองรำกันดีกว่า
deck นี้มันเล่นประมาณไหน
โอเค มาเรามาลองรำกัน
ชินเลเตอร์บอกเพื่อน
มาลองรำ
ดูดีกว่า
ผมใช้เทพไฟฟ้าเสริมดีๆแต่ผมก็ตกมัน
พี่แมทใหม่ด้วยขออนุญาตขยับนะ
ได้
วางลูกเต๋าสบายๆ
ได้อยู่ ดีมันใช้ไม่เป็นแต่เดี๋ยวเรียกเขามา
เรียวๆครับ
เริ่มจากตัดกอง
ดูคลิป พี่มีลำให้ดูด้วย
ขออนุญาต shotgun นะครับ shotgun นี้ตัวเองไม่ต้องขออนุญาตใครขออนุญาตตัวเอง
เก่งเก่งเลยอะรีพีเติมบอกเลยว่าโคตรเก่งเลย
เรียบร้อย 150อยู่อันแรกสุดแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ
เรี
ตัดกี่ใบดีครับ
ยกเพื่อนมาดูเร็ว
เอาจริงเลย
เติมกระดิ่งตัวนี้เก่งชิบเป๋งเลยอะ
ตัดจริงตัดจริง
ขนาด
โอเคผมเริ่มก่อนเริ่มหลังเนี่ย กำหนดไว้ให้หน่อย
เอาเริ่ม
พี่พงษ์ครับจะมีอุลตร้า
หลังนะ
เริ่มหลังได้
แมน
ได้
ลองดู
RTD 04
หลัง
เขาเป็น
เข้า
ก็ได้
deck อะไรเนี่ย
ร้านไหมครับไม่มีครับสั่งไปประมาณ 30-40 รอบแล้ว
ถือว่าเป็น deck first turn kill ไม่ได้แล้วกันเดี๋ยวตาย
บริษัทเขาหมดแล้ว
ดูมือสิ
ไอ้ฝั่งเป็นเด็กเอ็นดี
แต่เราการ first turn kill ได้อยู่ครับ
ลงบูโกให้หน่อยได้ไหมครับได้ครับ
ดูจากมือแล้วเรามีใบนี้
ลงบูโกหน่อยอยู่
เฮ้ย
บูโก
ระยะทีมันลดความเสียหายได้
ประพัดก่อน
อ๋อ โอเค
แต่คิดว่าเขาไม่ first turn kill เราหรอกไร้สาระครับ
บู โกเนี่ย งงอยู่พักนึงนะ
โอเคครับเริ่มเสร็จแล้วแหละ
สมัยใหม่ๆเรียกบูโก
ลดไปสักเท่าไหร่6อ่ะเหลือ6เหลือ 5เหลือ5เหลือ5เพราะว่าเขา
อะไรหก โอ้
ใช่ไหมประภกรที่มันจะเข้าใจไม่ผิดใช่ไหม
Future Card บัดดี้ไฟ
อ่ะ
วิว
โอเคครับเรื่องจั่วครับ
บูโกนี่ประพัดกรใช่ไหม
ไม่ต้องไปลดหรอกครับอะไรเนี่ยทำไมติดกันชาจั่ว
เอา ไอวิวบอกไม่รู้
เยอะทีละชาเลย
โม่หัวพุ่งเลยมึง
เยอะเกิน โอเคครับจากมือประมาณนี้เราเริ่มด้วยเขาคนนี้ก่อน
ตอน บูโกนี่ประพัดกรใช่ไหม
ชีเดนครับ เพราะว่าเป็นการ์ดจั่วนะครับเราเน้นจั่วก่อนแล้วค่อยเอาพวกตัวเนี่ยพวกโกเรียวอะไรพวกเนี้ยไปเสิร์ฟ
อ่า อ่า
มันจะได้หยิบมาให้เข้ากับมือเราโอเค
นิวซ่าบอก โอเคครับรับทราบ ภูมิพัฒน์บอกว่าสวัสดีครับพี่ปุ๊สวัสดีครับ
ทีนี้เราอยากจะรีดอาม่าออกมาก่อนแล้วก็ปา Future Card บัดดี้ไฟครับ
มิสเตอร์ภูมิพัฒน์
เคีย
มันมี1 ถึง 19 อยู่ไงเนี่ย
แล้วก็จะหยิบอาม่าออกมา
เนี่ยหาไม่เจอเนี่ยพอพันเขียนไงอ่ะ
นี่
ประ
อาม่า
ไม่การไอ้การลอสเห็น
ปอรอผ่าน
การรับ
แล้วขัดใจอย่างงี้
พอทง
เปิดมาข่าวจ้วเลย
ตัด
มีทอทงที่ไหนอะ
เอาพอพันไม่มีทอทงละ
เดี๋ยวเข้าใต้บัดดี้ครับชัดสอง
เฮ้ย มีทอทงกรันว่าประพันธ์อะ
ได้บัดดี้มาแล้ว
ทอทง
มันไม่น่าจะมีนะ
ชุบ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 ทีนี้เราจะใช้
มีทอทงไม่มีกรัน
โอเคครับเทคชิเดนครับ
มันก็ต้องเป็นปรับพันธะเดี๋ยววะ
เรามีวิชานินจาครับทิ้งไปจานิเกต
ไม่ใส่กรันเลย เพอเจอร์วะ
ไม่เจอปอรอกร
จุดสองครับ ชุบชุบ แล้วก็ skill พาราโดนทิ้งชาร์จจุ
ไม่เจอ ก็พิมพ์ว่าไง
โอเค โอเค
สะกดไงวะ
ลงโกเลียครับ
จอนจัดไหม
skill โกเลียเปิดรอบสาม
กรจอนจัดใส่กรลงไปด้วยกรรอแล้วก็จอนจัด
อยู่ขึ้นมืออุ้ย
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ย
เจเจอละ
อุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
มึงพิมพ์ว่าอะไรถึงขึ้นแล้วกูอยากรู้
โอเคที่เหลือลงไป โอเคครับ
จอน
แล้วก็แปะไปเลยครับกระดิ่ง
จอนเฉย
เอ้า
ใหม่
เอาถูกแล้ว
ทีนี้ปัญหาของกระดิ่งอะเมื่อก่อนอะคือ
ก็ฮัตกร
ประพันธกรใช่ไหม
ถ้าเราแปะมาอย่างเงี้ยปุ๊บ
แล้วก็จอน
เราจะเล่นอะไรไม่ได้แล้วเราจะ
เหมือนเขาเหรอ
อ่า
มาร่างทรงไม่ได้แล้ว
มันอยู่ในเขาเหรอ
อ่า
แต่เทคเนื่องจาก
ขอ
โอเคลง1 ถึง
เทคใหม่เป็นเคาน์เตอร์
สอบมาด้วย
19 มา
เราแปะได้
แล้วก็ลงเล่มที่10 ที่พิวเดอร์ด้วย
เป็นบัดดี้ฮอล
ครับ
เลือกก็จะเป็น6
เออนี่ไม่มีร่างใหม่เลยนี่นะเป็นร่างเก่า
ประพันกร
ใช่ครับ
402 403
ที่ผมเอาร่างใหม่เฮ้ยร่างเก่ามาเนี่ยเพราะว่ามัน
402 กับ
402กับ 403
กดใน battle ได้เฮ้ยกด
402 403นะ
ได้ทุก phase
เอาเมื่อกี้ 401
ใช่ถ้าเป็นร่างใหม่ล่าสุดอ่ะมันจะกดได้แค่ใน attack มันจะฟาร์มไม่ได้ครับผม
มันบอกพันธกรด้วยเหรอ
โอเคมาต่อไปเราก็ใช้เทคอาม่า
มา
เบอร์ pre-order ใช่ไหม 403อ่ะ
เลยครับ ลงมาไม่ต้องคิดอะไรเยอะคิวเป็น 8 จั่ว
ใช่ครับ
1
อ้าวเติมให้แล้วนะครับคุณอะไรวะไปไหนนะ
โอเคโอเค ลงคนนี้ไปครับได้ชาร์จจั่ว
ค
โดนร้อยทีไม่โดนุไม่โดนไม่เอา
ณนโมนะครับ
เดี๋ยวไม่ได้ลำ
นโมเติมแล้ว ประพันกรนะครับเบอร์ 402ซึ่งเป็น1
โอเคครับ
ถึง 19 แล้วก็ pre-order 403นะครับกดไว้ได้เลยครับใช้โค้ดนะครับ
แล้วก็จะใช้ ใบนี้ครับ เขาละต้อนรับเทพไฟฟ้าครับจ่าย 1เลือดครับชาร์จ3
เข้าไปในถุงส้มเนี่ย แล้วมันจะมีโค้ดอยู่บนถุงให้กดนะครับโค้ดลดสูงสุด150 นะครับ
แล้วก็หยิบการ์ดหนึ่งใบใจเกียรติขึ้นมือ ดูเกียรติทั้งหมด
ดูเกียร์แล้วหยิบ
ดูซิมีอะไรน่าเล่นบ้างอุ้ย อุ้ยมีลอสอ่ะ
ชินเดสเตอร์ผมไม่กดไลค์นี่ไม่มีคนกดกันเลย
เอาไงดีเอาไงดี แต่ผมอยากลำโชว์ผมเลยจะเอา
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตามธรรมชาติก็ได้เอาคุยกันสนุกสนุก
การ์ดจั่วเก็บลอสไว้แต่ถ้าเล่นจริงๆอ่ะผมคิดว่าหยิบลอสเลยก็ได้แล้วแต่ผมอยากลำ
สลิป
ถ้าพร้อมเอาเลย
ลากีเอลโชคกพอใช่ไหมครับ
ถ้าพร้อมเอาเลยครับ
พี่จำไม่ได้ครับ
มือเรามันก็พร้อมแล้วไม่เอาอยากลำ
พี่จะลงไว้ที่ชื่อมันว่าเอาส่งเดือนไหนก็ลองดูแล้วกันนะพี่จำไม่ได้จริงสลิปแม่งเดือนไหนมั่งเยอะ
โชว์ใบนี้ครับจานิเกตนะครับ พยายามเรียงใบนี้ไว้ข้างบนเดี๋ยวเราจะได้จ่ายมันออกมาจำมันไว้ว่าอยู่ตรงไหน จั่ว3
แนะนำสินค้าหมายเลข 168
เฮ้ยจั่ว 2ก่อน item เรียกว่า
NTD แยกบ่อยๆของพี่บุ๋ยบุ๋ย
มี soul ครับจั่วอีกหนึ่ง การรับเรามาแล้วแต่เราจะไม่บอกว่าเป็นอะไร
แต่เราทำ skill ให้ดูด้วย
ลง ทำ <laughs> skill วะ ลงวิชาอู้งานลงมานะครับ
ใครอยากได้แล้วก็แจ้งมานะ
โอเคใช้ skill วิชาอู้งานจานิเกตทิ้งคนนี้
ไลฟ์กันยาวๆไปเลยเป็นชั่วโมง
ได้จั่ว 2
ไลฟ์สักชั่วโมงแล้วพัก15 นาที
โอ้ยคืน skill ใบนี้โดนทิ้งชาร์จจั่วเหมือนเดิม
แล้วก็ไลฟ์อีกรอบ
โอเค
พรุ่งนี้ยังลดสูงสุด150 นะครับ
ชีเดนเรามี2 ใบเลยเราก็ลงชีเดนไป
แต่วันอาทิตย์ลด200 บาทนะครับ
ชีเดนตัวที่2ครับ skill จานิเกตทิ้ง
วันอาทิตย์ลดสูงสุด 200 บาท
วิชาจาหนึ่งใบทิ้งไปจั่ว2อุ้ย อุ้ยชาร์จจั่ว หลุมเรามีเท่าไหร่แล้ว ขอนับก่อน
LX4 บอกว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ถ้า
2 4 6 10โอเคเกินแล้วครับ
มือไปโดนจ้า
เกินแล้วครับเกินแล้วครับ
ชินเดเตอร์บอกอย่างน้อยก็ขอเลือก
แล้วก็ไล่ไปเลย
1K
จานิเกตครับ
เฮ้ย 1K มันได้อยู่แล้ว
โม่2อุ้ยอุ้ยได้จั่ว1ครับหลุมเกิน 10ได้จั่วอีก 1อุ้ย
ตอนนี้ก็ 800 กว่าแล้วครับ
โอเค
อุ้ย อุ้ยไม่มีการเตรียมกันใดๆทั้งนั้น <laughs> ลงชีเดนอีกตัวไป
อะไร
โอ้โห
<laughs> ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ผมนี่
มีใบนี่จานิเกตทิ้งครับ
เพียงหา 499เป๊ะ
ได้จั่ว2 skill ครับ พอเราโดนทิ้งไปนี้คิว1 life เป็น 8จั่ว1
ไมเทิร์นแอนเฟอยู่ไหมครับ ไอ้บอลอัดคลิปอยู่บอลเนี่ยไมเทิร์นแอนเฟเหลืออยู่เปล่า
เนี่ยไปไว้จับ
ลงครับ ไปนี่
อะไรนะ
เหมือนเดิม
ผมจับไปนะ
ไปชาร์จจั่ว ลำเรื่อยๆครับลำเรื่อยๆ
เอาต้าลำไปก่อน
<laughs> พยายามลำอยู่จานิเกตนะครับวันนี้ชุบ
สวัสดีครับพี่พงศ์คุณหมิงไอ้หมิงเอาหมิงนะเนี่ย
ขุด2 ใบที่ชื่อต่างครับ
คุณหนีเราคุณหลุดหรือเปล่า
มีใครบ้าง เราพยายามขุดเอาไซส์สูตรมาก็ได้ครับเพราะบนมือเราอาม่าเยอะแล้ว
ดีหมิงอยากได้อะไรหมิง
เอาโกเลียวมาใช้ turn หน้าก็ได้ครับ คนนี้ลงครับ ชาร์จจั่วเหมือนเดิม ชุบอุ้ย Time Cell มาด้วย
แล้วพี่ก็ยังไม่ได้ตอบเพจอีกหนึ่งวัน
Time Cell นี่เก็บไว้ใช้ turn หน้าได้ครับเพราะว่าบนมือเราเนี่ยกันพร้อม
ลืมอีกแล้ว บอกให้บอลเตือนบอลไม่ค่อยเตือนเนี่ย
ในระดับหนึ่งแล้ว
เดือน
ทีนี้เวลาเราจะปิดบอร์ดเรานะครับก็คือเราจะปิดด้วยอาม่า อย่างนี้
เฮ้ยฮิวก็ขอนี่ขอฮิว
ใช้ 2
การแยกใบ
แล้วก็ใช้แตก
GR หลังกล่อง GPD 14
นี่คือปิดบอร์ดนะครับ
-1-2
เลือกเป็น8เราจะฮิวเป็น10ครับได้จุดหนึ่ง
ไป ใช่ไหม
ชึบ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 
GTD 14
มีอะไรอีก
ตอนนี้
มีอะไรให้ทำอีกไหม
มีเนี่ยเขาส่งข้อความมานี่ไง
ถ้าอยากรำอีกก็คือเอาอาม่าลงไปเล่นอีกรอบหนึ่งได้ครับผมแต่ว่า
GRP ของใบหนึ่ง
ผมคิดว่าเราจะ เก็บเกียรติไว้เพื่อให้เล่นใบนี้ได้นะครับ
แล้วสั่ง
โอเคทีนี้ก็เข้า battle เราครับก็
ไม่มีเหรอทำไมไม่สั่ง
deck นี้มันไม่ได้เน้นตีเนาะก็ไม่ต้องตี พอจบ turn เล่นกลับขึ้นมือ
ที่ของเฟกี
ทีนี้ก็เข้า turn เขาอีกรอบนะครับเขาไล่อะไรมาก็
ที่ เป็น
เอาไว้ใช้จังหวะสำคัญนะครับหรือว่าเป็นพวกการ์ดฟาร์มพวกการ์ดบุกอะไรเงี้ยก็
อยู่ใน VPT 07 มันจะเป็นใบที่มากับคาตันอ่ะ
ตัดเวทไป
พิมพ์ TD14 ไม่เจอ
ตัดทิ้งไป
ไม่ได้ลงอะไรนะ
พิมพ์ TD14 แล้วหาไม่เจอ
ปุ๊บนี่แล้วเราก็มี
ไม่ใช่ TD BT นี่
Royal T อีกใบหนึ่ง นะครับ
มันพิมพ์ TD ทำไมมันเป็น BT
เรื่องเคาน์เตอร์ในการแปะเนี่ย
GBT BT 14
พยายามแปะ ในช่วง start phase นะครับคือเริ่ม turn มาแล้วแปะเลยแบบนี้ก็ได้
เราแป๊บนะครับกำลังไล่ลงอยู่
มันจะทำให้
พรุ่งนี้พี่พงษ์ไลฟ์ไหมครับพี่ไลฟ์ทุกวันเลยครับ
เรารีบจั่วเด้งการ์ดขึ้นมือมาได้นั่นเอง
เที่ยงแล้วก็ 2 ทุ่มนะครับ
เอาเฉพาะอ่างกล่องเหรอ
มีไหม
โอเคครับ
มี
ปุ๊บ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 เริ่ม turn เรากดไปเลยก็ได้ครับเพื่อจั่วหาการ์ดก็เลือกจะเป็น12ครับจน
แล้วก็มีพวกเค พวกเคผู้ผิดพวก เคร้อย
เอามาเลยหลังกล่องเอาหมดเลย
อุ้ย
เอากล่องได้ไหม
เอามาเลยไหม
แต่ผมคิดว่าจากจังหวะนี้เนี่ย เอาเกรดได้เนาะเราก็ใช้ใบกลางเพื่อเอาเกรด
เยอะเปล่าเยอะเปล่า
3 อัน
ไป
3เองใช่ป่ะโอเคได้
เอาเกรดเพื่อไว้ปา Royalty
404 ถึง 406
404 ถึง406นะครับ
ประมาณนี้
เป็นกล่องแล้วก็
พวก GBT 14 นะครับหลังกล่องด้วยนะครับรวมกันไป
ทีนี้ก็จะมีการ์ดกันเป็น พรเทพกับใบนี้นะครับบนมือเนี่ยตอนนี้มี2ใบแล้วพรเทพ แล้วถ้าฟาร์มจริงๆเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกตัดฟงตัด phase อะไรพวกนี้ด้วย
ยูดาก็ใส่ในดราก้อนบอลได้กี่ใบ
แล้วก็พอจบ turn เราเนี่ยกลับขึ้นมือปุ๊บแล้วเราก็ไปล้อเลยนะครับอย่ารอช้า
ถ้าเป็นเผาดาก็ใส่กี่ใบก็ได้
deck นี้มันอยู่นานมากไม่ได้ครับ
แต่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
คิงเลสเตอร์ใส่ได้หมดนะครับ
เพราะ deck มันค่อนข้างช้า
ดราก้อนนี่คือ
โอเคครับ
แล้วก็เป็นเผ่าของมัน
ก็
ใส่ของ
deck นี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็มี
ใส่ใน world อื่นได้กี่ใบ
ดูจากมือแล้ว turn หน้าเราก็ฟาร์ม
อ๋อ
นี่พี่อ่านผิดโทษที
สบายๆเลย
ถ้าเกิดว่า
ดราก้อนใส่ใน world อื่นได้กี่ใบ
ถ้ามีตัวเริ่มไอ้ที่มัน
ประมาณนี้ นะครับผม
เขียนบอกไว้ว่าใส่ดาก้อน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
อุ้ยหลุดกรอบ
ตัวอื่นได้ก็จะใส่กี่
<laughs> อันนี้มือ
กับ
ใบก็ได้
ต้องมีตัวที่บอกใช่ไหม
ก็มัน deck มันจะคล้ายๆแล็ก
ต้องมีตัวไม่ใช่ตัวเริ่มผู้ผิดตัวบัดดี้
จริงๆแล้วต้องบอกว่าแล็ก
กลายเป็น
บอดี้ใช่ไหม
ต้องคล้ายๆ deck เราเพราะแล็กมันก๊อปเรามาถูกป่ะ
ไม่ใช่ตัวเริ่มตัวเริ่มของแรง
อ๋อ
ตัวบัดดี้
เรื่องของเรื่องคือแรกของก๊อปเทพไฟฟ้ามานี่เอง
บอดี้นะ โอเคตาม
ใช่ครับ
โอเคก็
นั้นนะครับ พรุ่งนี้ไลฟ์ทุกวันนะครับ 2 ทุ่มแล้วก็
พอ เท่านี้นะครับเดี๋ยว
ไลฟ์เที่ยงแล้วก็ 2 ทุ่มนะครับ
ไปลองซ้อมๆเล่นๆกันดู
ทางมาแล้วของที่โดนแถบการ์ดนี่ใช่ครับพี่พงษ์
ใช่ครับ ไปเพิ่มแบบพวกการ์ดกันก็ได้ถ้าแบบเรากลัวว่าเจอ
ได้เปิดพีหรือเปล่าโอ้พี่ลืมถามเพราะว่า
deck บุกหนักๆเลยอะไรเงี้ยไปเพิ่มพวกแบบ
โอ้พี่จะได้การ์ดเปล่าเดี๋ยว
การ์ดตัด phase อะไรพวกนี้ก็ได้ครับผม
รีวีมานี่
พี่ถามอีกทีนะหมิงพี่ขอโทษลืม
ส่งเปลี่ยน
เล่นง่ายขึ้นเยอะเล่นง่ายขึ้นเยอะ
ตอนนี้เขา
ไม่ง่ายเยอะนะส่ง
ใช่
น่าจะนอนกัน
เปลี่ยนไปเลย
มันทำให้ deck เรามันเร็วขึ้นด้วย
หมดแล้ว
โอเคก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามให้ ทีนะหมีนะโทษที
bye bye กันไปครับนี่กระแทฟ้าตัวนี้นะครับ
เจอไปนี้
ตัวนี้
ลายเซ็นด้วยนะ
ลายเซ็นได้ป่ะ
GFH
นี่อ๋อมีลายเซ็นตอน
แฟลชส่ง
ใช่ใช่
นี้เขา
ของช้ามากครับ
มีรุ่นใหม่ออกมา
ขนาดขับไปรับเองยังไม่ให้เลย
ก็คือตอนนี้เพลงใหม่มาตัวฟอย
มีลายเซ็นไหม
ตอนนี้แฟลชกลับมาเป็น
จะมีอะไรกันแต่ว่าฟอยจะเป็น
อ่า
ที่โหลแล้วครับตอนนี้แฟลช
คนละลายกัน
อ๋อเป็นฟอยล์
ตอนนี้ Shopee เขาตัดแฟลชออกไปนะ
นี่เป็นรุ่นเก่าพี่ตาเขา
ใช่
เด็
วันนี้พี่ไม่มีลูกค้าที่มีแฟลชเลยสักคนเดียวเลยนะ
กเก่า
<laughs> เด็กเก่า
จนว่าจะแก้ปัญหาได้
โอเค
มาเลเลดี้ 5U โดนแบน
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เรามีไลฟ์นะครับ
มาเลเลดี้
ไป
คนเดียวกันสวัสดีครับ
รับโค้ด
มาเลเลดี้บอกพี่อยู่แกงพี่บอลมาก
ลด 50% สูงสุด 150บาท
ครับผม
ไปรับโค้ดกันได้แล้วก็
เฮียทัศน์บอกสวัสดีจ้าออกโทเบอร์สวัสดีจ้า
ใครสนใจไปเล่นใน Discord ของร้านเราก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้
โนเกีย 110บอกว่ากิฟ ต้องใช้ตรง
ก็จะ
โอเค
แคนไหมครับไม่จำเป็นครับ
มีจีโน่เมตาแมนรอเล่น buddy กับคุณอยู่
ครับผมโอเค
ถ้าเกิดกิฟ
วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ
เดี๋ยวครับ
บ๊ายบาย
เราเล่น